สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วง 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ก็จะมาลงสูตรแต้มรวมนะครับที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต้มรวม 2 ตัวล่าง แต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ แต้มรวม 3 ตัวบน แล้วก็แต้มรวม 4 ตัวนะครับ จะลงให้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าที่ลงให้เนี่ยมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมต้องเลือกเอานะครับ มาดูสูตรแต้มรวม 2 ตัวล่างก่อนนะครับเมื่อ ลงสูตร วิ่งบน 10 หน่วยไปก็มีท่านผู้ชมขอสูตรแต้มรวมมานะครับ ผมก็เลยเลือกมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องขอหลายรอบนะครับ มาดูสูตรแรกก่อนนะครับ แต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ วิธีการคำนวณ หลัก 10 ล่างบวกกัน 7 ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่างบวก 3 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก4มีตัวเลข 3 ตัวมาดูงวดแรกนะครับ งวดแรกย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก 1 2 นะครับ แต้มรวม 2 ตัวล่างก็คือหลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ สูตรคำนวณได้ 3 5 9 นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างออก 1 2 ใน1บวก2มันจะได้ 3 แต้ม 3 นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 ในตัวแรกนะครับ นี่ก็จะถูก เป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้ 2 4 8 ออก 95 แต้ม 4 เข้าเลข 4 งวดถัดมานะครับคำนวณได้ 1 3 7 ออก 30 แต้ม 3 นะครับ เข้าเลข 3 งวดถัดมาคำนวณได้ 4 6 0 นะครับ ออก 73 แต้ม 0 เข้าเลข 0 งวดถัดมาคำนวณได้ 5 7 1 ออก 16 แต้ม 7 นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ 682 คืองวดล่าสุดนะครับ ออก 84 นะครับ งวดที่ออก 84 8บวก4ได้ 12 แต้ม 2 เข้าที่เลข 2 แล้วก็ในงวดวันนี้นะครับ สูตรเนี่ยผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ ถ้ามานั่งบวกทีละสูตรมันจะใช้เวลานานนะครับ สูตรคำนวณได้ 359 นะครับ ดังนั้นหลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างจะต้องได้ 359 ถ้าสูตรไม่หลุดก็จะมาตามนี้นะครับผม ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ลองไปบวกตามที่ผมเขียนไว้ดูนะครับ ได้ 359 นะครับ มาดูสูตรที่ 2 จะเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับลาวพัฒนาเนี่ยผมเลือกมาทั้งหมด2สูตรนะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวก10บนบวกหน่วยบน3ครั้งนะครับบวก10ล่าง2ครั้งบวก4คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก3ส่วนสูตรที่2ใช้หลักร้อยบนบวกกัน6ครั้งบวก10บน2ครั้งนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก4มีตัวเลข3ตัวเช่นกันมาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับสูตรที่1จะเข้าก่อนนะครับ คำนวณได้358นะครับเลขท้าย3ตัวออก2 2 6แต้มรวม2ตัวบนก็คือเนี่ยหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนนะครับดังนั้น2เนี่ยบวก6ได้8นะครับ ก็เข้าที่เลข8นะครับส่วนสูตรที่2นี่ยังไม่เข้านะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่2จะเริ่มเข้าในงวดนี้นะครับสูตรแรกใน025สูตรที่2ใน0604ถ้าเราดูตัวที่มันเหมือนกันมันก็จะมีเลข0ที่เหมือนกันใช่ไหมครับ นี่มีเลข0ที่เหมือนกัน ผลรางวัลออก528นี่2ตัวบนคือ2กับ8 28บวกกันได้0นะครับบวกกันได้10ก็คือแต้ม0ก็จะเข้าที่เลข0เนี่ยตัวที่มันเหมือนกันเนี่ยนะครับก็มา ในแต้มรวม2ตัวบนพอดีนะครับ งวดถัดมานะครับ803กับ482นะครับ ออก099แต้ม8นะครับแต้ม8นี่ก็จะมีเลข8ที่เหมือนกันนะครับ803กับ482ก็มีเลข8เหมือนกันอยู่ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับ681นะครับกับ826ก็มี8กับ6ที่เหมือนกันออก380แต้ม8นะครับแต้ม8ก็เข้าที่เลข8ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ247กับ482ออก622ออกเบิ้ลนะครับ2บวก2ได้4แต้ม4เข้าเลข4แล้วก็งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้681กับ048ก็จะมีเลข8ที่เหมือนกันในเลข8ผลรางวัลออก499คืองวดล่าสุดเลยนะครับออกเบิ้ล99 9บวก9ได้18แต้ม8เข้าเลข8แล้วก็แนวทางวันนี้นะครับวันพุธที่31มกราคมนะครับ สูตรนะครับ ที่1คำนวณได้4 6 9สูตรที่2คำนวณได้2 6 0ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับมีเลข6ที่เหมือนกัน เลข6นะครับถ้ามันมาเนี่ยมันจะเป็น06หรือเปล่านะครับถ้ามานี่จะเป็น06หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ้าสูตรมันหลุด ถ้าสูตรหลุดก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับอาจจะเป็น16 15 05 15ได้นะครับดังนั้นก็ต้องรอดูในวันนี้นะครับทั้ง2สูตรมันจะเข้าไหมถ้ามาทั้ง2สูตรก็จะเป็นแต้ม6นะครับ ก็จะเป็นแต้ม6คราวนี้เรามาดูสูตร ที่3แต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบน แต้ม3ตัวบนลาวพัฒนานะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักร้อยบน บวกหลัก10บนนะครับ บวกหลักหน่วยบน4ครั้งนะครับ บวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2มาดูงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้2 3 5นะครับ ผลรางวัลออก7 2 4เนี่ยเลข7บวกเลข2ได้9 9นะบวก4ได้13แต้ม3นะครับ ก็จะถูกในตัวที่2เนี่ยเลข3งวดถัดมานะครับคำนวณได้1 2 4ออก2 5 4นะครับ3ตัวนี้บวกกันได้7บวก2 5ได้7 7บวก4ได้11แต้ม1นะครับนี่เข้าเลข1งวดถัดมานะครับ9 2 0 902คือเลขที่คำนวณได้ออก226บวกกันได้10แต้ม0นะครับ เข้าเลข0งวดถัดมาคำนวณได้457นะครับออก528แต้ม5นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้568ออก099แต้ม8แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้124นะครับออก380แต้ม1เข้าเลข1งวดถัดมาคำนวณได้780นะครับออก622แต้ม0นะครับ6บวก2บวก2เนี่ยได้10แต้ม0แล้วก็งวดถัดมาคืองวดล่าสุดคำนวณได้235นะครับ ออก499นะครับ4นี่เอา9บวก9ได้18 18บวก4ได้22แต้ม2นะครับก็จะเข้าดีตัวแรก นี่นะครับ ย้อนหลังไปสูตรมันเข้าดีหมดนะครับนี่ ยังไม่หลุดแล้วก็งวดวันนี้นะครับสูตรคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณได้5 6 8ดังนั้นหลักร้อยบนหลัก10บนหลักหน่วยบนบวกกันจะต้องได้5 6 8ท่านผู้ชมก็ลองไปดูนะว่าตัวไหนมันตรงนะครับ อาจจะได้แต้มอะไรวันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับมาดูสูตรสุดท้าย คือแต้มรวม4ตัวนะครับแต้มรวม4ตัวลาวพัฒนานะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง5ครั้งนะครับ บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก5มีตัวเลข3ตัวเช่นกันมาดูงวดแรก คำนวณได้0 1 6ออก8 3 9 1นะครับนี่8บวก3ได้11 11บวกอีก10ก็เป็น21ก็แต้ม1นะครับคือทั้ง4ตัวนี้ต้องบวกกันนะครับบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ก็คือแต้มนะครับแต้ม1ก็เข้าตัวที่2นี่นะครับแต้ม1งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้3 4 9ออก1 7 2 4แต้ม4นะครับ แต้ม4เข้าเลข4งวดถัดมาคำนวณได้905นะครับ ออก4 2 5 4แต้ม5นะครับ เข้าเลข5งวดถัดมาคำนวณได้016นะครับออก1226แต้ม1เข้าเลข1 งวดถัดมาคำนวณได้450นะครับออก9528แต้ม4เข้าเลข4แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้561ออก3099นะครับแต้ม1เข้าเลข1งวดถัดมาคำนวณได้894ออก7380นะครับแต้ม8แต้ม8ก็เข้าที่เลข8นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้127นะครับออก1622แต้ม1นะครับ เข้าเลข1จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้450แล้วก็รางวัลลาวพัฒนาออก8499นะครับ8นี่บวก4ได้12 12นะครับ บวกอีก18นะครับได้30แต้ม0ก็เข้าที่เลข0ตัวนี้ นะครับก็เป๊ะเลยนะครับ สูตรมัน ยังเดินดีไม่มีสะดุดเลยนะครับแต่ในงวดวันนี้ก็ไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ มันคำนวณได้894นะครับสูตรนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็วนะครับมานั่งบวก มันจะช้านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปบวกตามที่ผมเขียนเอาไว้ดูนะครับตรงทุกตัวนะครับ ต้องรอดูนะแล้ววันนี้4ตัวจะออกอะไรนะครับแล้วจะตรงกับแต้มที่ผมคำนวณไว้ไหมนะครับ แต่ก็ จะเข้าจะหลุดนี้ไม่มีใครทราบนะครับในเมื่อท่านผู้ชมขอสูตรมาเนี่ย ผมก็จัดให้นะครับจัดให้อยากได้สูตรไหนก็บอกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางวันนี้ก็ สรุปให้อีกทีก็ได้นะครับผมเด่นบนในผมเด่น0 0 5 0 6 1 5 1 6เน้นที่6นะครับเน้นที่6วันนี้6เป็นเลขเด่นที่คาดว่าจะมานะครับก็คือ06หรือ16นะครับ ในชุด3ตัวนะครับ805 806 815 816นะครับ ถ้า6มาก็ น่าจะอยู่ในชุดนี้ถ้า9หลักร้อยมาก็จะเป็น916นะครับ906 916 806 816หรือ706 716นะครับ ที่มีเลข6ก็จะมีอยู่6คู่6ชุดนะครับ ต้องรอดูว่าวันนี้จะมาไหมเลข6นะครับในชุด4ตัวตามนี้นะครับส่วนชุด2ตัวล่างนะครับ ชุดเน้นก็คือ18 19 28 29นะครับ9ชุดก็คือ07 08 09 17 18 19 27 28 29ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะวันนี้ขอให้เข้าทั้ง2ตัวบนเข้าทั้ง2ตัวล่าง3ตัวแตกได้ยิ่งดีเลยนะวันนี้ผมลุ้นเอาใจช่วยนะครับอยากให้ทุกท่าน โชคดีถูกรางวัลมีตังใช้กันนะครับ เอาก็ พอแค่นี้นะครับวันนี้ที่เหลือไปรอลุ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรลาวพัฒนานะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ